<laughs> ป้าหัวอู
<laughs>
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
ซึ่งตอนนี้เฮาอันนะก็มาพบกับสองทีมชาติเดียวนะลืม <laughs> กันนะตอนนี้ทีมกับน้องอูกำลังสิไปอันเบิ่งสวนยางเนาะพี่น้องแบบอันคือทีมนะ
อืม สวนยางน้องโอ
สวนยางน้องอูเนาะน้องอูสิพาไปเพราะว่าทีมพันอยากไปเบิ่งเพราะว่าบ่เคยเห็นการกรีดยางการเก็บยางอิหยัง
เพราะ กรีดยางบ่ได้กรีดแล้วนี่มื้อนี้เขาเจ้าเก็บยางน้องตุ๊กกับพ่อน้องตุ๊กมาเก็บมื้อนี้นะแต่ว่าปกติหันอู้ก็มาแต่ว่ามื้อนี้หันอู้บ่ทัน
บ่ บ่ได้กรีดเนาะเก็บยาง เออ
<laughs> ก็เลยบ่ได้มาช่วย
เออ
กลิ่นนี่ค่อนข้างจะแบบแฮงเลยแต่ว่าถ้าไผเคยเห็นคลิปน้องอู้เนาะก็สิเห็นว่าน้องอู้เคยไปเก็บยางอีหยังอีหยังเคยเอายางไปขายเนาะ
เออ
ราคายางเดือนนี้ตกลงจากเดือนแล้วราคายางเดือนนี้ 5,300 แต่ก่อน 6,200 ตกลง900กีบ
อ่า นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือทางไปแล้วก็ที่มันเคยเฮ็ดเวียกอยู่บริษัทอันเก่าบริษัทแรกหั้นนะแล้วแม่นเพิ่น มีสองบริษัทเนาะบริษัทหนึ่งหั้นนะแล้วแม่นเพิ่นเฮ็ดสวนยางนี่แหละ
อืม
ตอนน่ะอู้เอื้อยเคยลงไปสวนยางแต่ว่าตอนนั้นบ่ทันได้กรีดยางหั้นนะ
อ๋อเป็นสวนยางซื่อๆเหรอ
เออมันมีเพราะว่าตอนนั้นฮอดเอ้ยมันบ่ทันได้ฮอดเวลากรีดนะเพิ่นกำหนด7
เออ
ปีกรีดนะ
เออแม่น
แล้ววันนั้นหั้นก็เลยแบบบ่ทันได้เบิ่งตอนกรีด
อันนี้เป็นของกับเจ้าตัวนี้
และออกก่อน
เอ๊ะสวนยางพ่อน้องตุ๊ก
ใส่โอ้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 
พ่อน้องตุ๊กกับน้องตุ๊กเก็บมาฮอด
เออเพิ่นกำลังอัน เก็บอยู่แม่นบ่
แม่
เก็บน่าได้อย่างนี่
เอามือจกเก็บนี่แหละแล้วก็ใส่กระต้าเป้ลงมาเพราะมันฟูได้นี่นะ
เออ เออ
อันนี้แต่ก่อนคางน้องอู้แตกอยู่นี่แหละ
ฮะ
มันเป็นหูมันเป็นอัน ทางเทิงเขามันเป็นตาดเด้
นี่เนาะ
มันเป็นตาดแต่ว่า
เอายังมีบ่น้ำได้นี่
บ่มีน้ำแล้วมันแห้ง
นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือรถเก๋งที่เพิ่นเอามาสักคนยาง <laughs>
นี่คือรอบบ้านน้องอูเอง
นี่ นี่เนาะโอ้แล้วก็ย่างเป็นจังซี่
เออจักน้อยเพิ่นก็สิใส่อันนั้นมันไว้
จับได้บ่นี่น่ะ
เพิ่นแต่ถุงยางใส่
บ่อู้ โอ้มันเป็นอันนี้เนาะ อู้จับได้บ่เนี่ยอู้
ฮะ
จับได้บ่นี่กินแห้งๆเนาะ
เอออย่าจับมันเหม็นเด้
อืม
คันจับมันก็สิติดมือเจ้าเหม็นอยู่หั่นแหละ
อืมอันนี้เนาะ
แต่ว่าอย่างนี้หั่นอันก้อนมันบ่ใหญ่พอใดเพราะว่าอันพ่อน้องตุ๊กเพิ่นบ่ได้ขี้สม่ำเสมอเพราะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอันอื่นได้แล้วก็อันนั้นแด่แต่ว่าเฮาก็
โอ้
พ่อกับพ่อน้องตุ๊กหั่นเป็นส่วนยางน้องอู้แต่ว่าให้พ่อน้องตุ๊กหั่นเป็นคนขีดละปั่นเครื่องกัน
อืม
ได้น้องตุ๊กเป็นเลยกำลังจกยาง
ใส่ โอ้บ่ มาพอดีทุกคน ใส่ โอ้เก็บอย่างสิเนาะ เดี๋ยวเราจะ
เฮลโลตุ๊ก
ย่างไว้เบิ่ง
พ่ออยู่เถิงเหรอ
เออ แล้ววันนี้โอ้เด้
นี่ อันนั้นจ้างคนมาเก็บช่วยเป้ลงมาเป้ยางลงมาจะใส่เป้แล้วนะ
โอ้ ใส่เราใส่ทางหลังบ่
นี่ เออเราเป้ข้างหลัง
โอ้แล้วก็ไปเก็บ
ได้หลายบ่เล่
เอ้ยยันเอ้ยลมเด้
เจ้าข้าวเสือ อ๋อนี่มันจะใส่เป้อันนั้นเป้ลงมา
เออ อันนั้น
ใส่เป็นกระเปแบบนี้
โอ้แล้วก็เอาอันนี้
อืม
นี่ก็ย่าง เก็บในนี้เนาะ
เออ
เออ เอาละจ้างมือเท่าไหร่นี่จ้างเป็นจังได
อันแล้วแต่อันจ้างแต่ว่าส่วนหลายจ้างก็ บ่ได้บ่ฮอดมือเด้
เป็นกกบ่หรือเป็นอะไร
จ้างหมดสวนนี่เฮ็ดช่วยกันเฮ็ดช่วยกันให้มันแล้วก็50
เออเมา
60ประมาณนี้มา200
อืม
อันนี้เป็นเตาถ่านเก่าแต่ก่อนพ่อเคยเฮ็ดเตาถ่านเผาถ่านขาย
โอ้เคยพักขานค่ายอยู่หั่น
อืม
โอ้ก่อนต้นใหญ่อย่างเนาะ
ลูก
เป็นจังไดสาวไร่
ไม่บ่มีอารมณ์เลย
เป็นหยัง
เมื่อย
เมื่อย <laughs> โอ้นี่เอาเลยเฮ็ดจังได๋อูอันนี้เพิ่นคืออันถอกจังซี่
เอาเนี่ยจกขี้ยางออกแล้วเอางวมมันไว้แล้วบาดอันเวลาแกะบาดเวลาสิขีดยางกะตั้งขึ้น บ่เฮอมัน
คือขีดนี่ขีดนะได้ขีดนี่เออบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เนี่ยเอามีดมาขีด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 นี่
เออ
แล้วยางมันก็ออก
โอ้ขีดลงเรื่อยๆบ่นี่
ต้องขีดกลางคืนเออขีดลงเรื่อยๆมันสุดแล้วก็มาตั้งหน้าใหม่ตั้งแถวนี้ นี่ลงสุดเออสุดแล้วก็มาเอาหน้านี้เพราะว่ามันหมดแล้วก็
เอออันนี้วิธีกรีดยาง
มาซ้ำหน้าคืนเพราะว่า
อืมอันนี้เด้อีหยังโอ้ปักใส่บ่
อันนี้มันลีนมันเวลา
บ่ปักใส่บ่นี่นะ
เออปักเออบ่ต้องขีดมันสิออกอันขีดเอามาสิแล้วก็ยางมันก็สิย้อยลงมานี่แล้วก็นี่
อืม เออ เดี๋ยวนี้เนาะ
ต้น อันนี้ก็ยางต้นนี้
เออมันเป็นอันนี้ และอันขีดนี่นะและอันเฮิงปานใดมันจังสิเต็มอันนี้นะ หรือว่าเฮิงปานใดจังสิมาเก็บ
บ่ มาบางมันขึ้นกับบางต้นบางต้นมันไล่กับมันก็มืออัน บางมือมันไล่มันออกดีอากาศมันเย็นนะบางเทื่อมันก็ขีดเทื่อนึงก็ได้ประมาณส่ำนี้
อืม อ่า
บางเทื่อก็ล้นจนพี่บางต้นมันบ่ออกหรือว่าอากาศมันบ่หนาวมันก็ขีดเทื่อนึงก็ได้ประมาณส่ำนี้
อืม
มันก็แล้วแต่
และขีดเทื่อหนึ่งนี่กว้างปานใด
นี่เบิ่งตามหอยนี่ เฮาก็บ่ฮู้ขีดยางเด้นี่ประมาณนี้เด้เบิ่งตามหอยนี่นี่ขีดเทื่อนึง
อัน ขีดเทื่อหนึ่ง
นี่ประมาณส่ำนี้ก็ได้เทื่อนึงคือขีดเทื่อนึงเลยนี่
เออนี่สิวะ อืม เออมันจะมีไหมขีดแม่นบ่
แต่ว่าบางคนขีดบ่เป็นแล้วมันสิเป็นแนวนี้เห็นบ่นี่ บางเทื่อเราขีดเราพลาดเราบาดอะนะเราบาดยางแล้วมันสิฮอดแกนมานะอันนี้เราขูดเอาแต่ดอนเปลือกอันนี้มันออกเนาะแต่ถ้าขูดฮอดแกนมันสิเป็นแนวนี้แล้วมันสิเอามาแบบว่าเราขีดลำคืนมันสิบ่ได้ตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้นี่ได้นะมันบ่บาดเด้นี่อันนี้มันยางบาดนี่นะอันนี้เขาเอิ้น
เออ เออ อืม อืม เออนี่คือเสียแม่นบ่
แต่บางคนขีดบ่เป็นนะมันจะบาด
อืมๆนี่แล้วคันมันหล่นนี่กกหนึ่งบางเทื่อมันหล่นทิ่มก็เสียดายเนาะ
เออคำมันก็บ่ล้นทิ่มดอกมันอันนั้นน่ะมาแล้วเราเอาน้ำกรดมาคนให้มันแข็ง
มันบ่ค่อยเต็ม อืม เฮ้ยใส่น้ำกรดหรือใส่น้ำกันก็เขาว่า
มันเป็นน้ำส้มน่ะมันเขาเอิ้นน้ำส้มหรือว่าน้ำกรดเนี่ยมันเป็นตุ๊กสีขาวๆน้ำผสม
เอ๊ะแต่ว่ามัน
ตุ๊กนึงผสมน้ำใส่
ที่มันถูกหน้าคนแล้วมันบาดหั้นบ่
บ่เป็นเด้ออันนี้น่ะ
เออเออเฮ็ดแนวนี้เนาะ เออเฮ็ดจั่งซี้
จังซี่แหละ
<laughs> เออนี่เนาะตัวที่
อืม
เออมันจะเป็นแนวนี้
อืม จกออก
อืม
เอาถุงมือซื้อบ่รถแล้วบ่เอา
คือบ่ใส่ถุงมือ
มัน
เอาถุงมือใส่บ่รถมานะ คิดว่าอีแตนมาลืม
เออ
แพงขนาด
แนวนี้เนาะ
ที่อีพ่อเรามีข้อบนนะหาเราได้ใส่มือเดียว
เอาอันมันยากว่ะ
บางอันมันยากพอ
เอางวดนี้ยากว่ะ
มีอีกเด้อเพิ่น
เพราะปกติแต่ละงวดมันคือบ่ยาก
มันก็เป็นบางนะ
เออ แนวนี้เนาะบ้านเอ้ยบ่มีเด้
เอา
บ่มี
อยู่พวกมีสักอย่างเลย
บ่
บ่
มีแต่บ้านเรา คนเลยว่าไม่เคยเห็น บ่เคยเห็นเนี่ยอันนั้นพอน้องตุ๊ก
<laughs>
เหี่ยวได้ไล่วันนะเคย
เนาะแปะ
บ่ได้งวดนี้ได้อยู่300 300เนาะ โลอย่างก็ลง
อันนี้เพิ่นเป็นคนไทยเด้เนาะ
เออพ้องตุ๊กเป็นคนไทย
เป็นจังหวัดใดก็
สกลนครเนาะนะเคยเนาะ
สกลนคร นี่
พอน้อง
อันเคยฟังไทยเด้น่ะ
เออ
เป็นอันนี้แก่แล้ววันนี้นะ
เออแกนหมดแล้วนะ ก็เป็นแบบนี้
มันเย็นๆบ่
จับเบยนะครูจับบ่
อืม
เออ <laughs> มันเว้น
นะคะ
คันถ้าที่แบบตั้งใจมาเฮ็ดนี่ต้องแบบนุ่งเครื่องเปื้อนๆมา
อืม
เฮ็ดแล้วก็ต้องฟ้าไปอาบน้ำ
เออมันเป็นอันนี้เนาะ เก็บถูกมือบ่
พอแล้วแกทุกมือก็ตายเลยกูแกที่ตายเลย
บ่ อันนั้น อัน15มื้อเก็บเทื่อนึงเดือนนึงเก็บ2 เทื่อ
อืม
อันเก็บกลางเดือนกับท้ายเดือน
อืม
โอ้เก็บทุกมื้อตายเลย
โอ้กลางเดือนกับ ท้ายเดือน
เอออันนี้ขีด15มื้อเลยนี่บางมื้อขีดบางมื้อบ่ได้ขีด
ตัวนี้คิดได้แต่น้อยเดียวนึง
เออ
อืม
แต่เธอค่ายนะที่ 15
เอ๊ะอันนี้มันบ่ทันเป็นอันแข็งๆเนาะ
น้ำมาหันซื้อ
น้ำมัน
เออ
น้ำเลี้ยงมันซื้อ
น้ำเลี้ยง
น้ำเลี้ยง
เออตะกี้น่ะเอ้ยเคยอัน ไปเฮ็ดเวียกอยู่สวนยางนะเขาเอ้ยอันเขาไปเป็นพนักงานบริษัทแต่เขาให้เอ้ยไปนับต้นยางแล้วก็ไป77เฮกตาร์เด้
อืม
เอ้ยไปนับนะอันนี้จักเฮกตาร์นี่
3 เฮกตาร์ปลาย
โอ้3เฮกตาร์ยังส่ำนี้อันนั้น77
โอ้
70ตา นอนกินข้าวปลา3มื้อ4มื้อไปเทื่อหนึ่งหลายเทื่อได้กว่าสิแล้วแล้วก็เอาอันอิหยังก็ไปไม้ต้นยางสินะเอาอันนั้นที่แรกนะเอ้ยให้เอาอันลวดไปมัดเพิ่นว่าบ่เอาอย่ามันหัดต้นยางเอาเสือกวะนี่เอาเสือกไว้ใส่แบบ3มื้อปวกกินเบิด
เออ
<laughs> แล้วเอาอันลวดไปใส่คือเก่าอันนี้ เฮ็ดเวียกซองเถื่อเอาป้ายเอาหยังไปติดหั้นนะแต่ว่ามันบ่ทันได้ฮอดตอนกรีด
ก็ยากหลายแต่
อืม
ตอนนั้น
คันถ้าอันถ้าเป็น
โอ้ยประมาณ4กว่ามื้อ4บ่ตือว่าเท่าใดน่าจะ40,000กว่าต้นนี่แหละเอ้ยไปนับนะ
เออจักหน่อยเดี๋ยวอันนั้นแล้วอัน
อันนี้จักต้นยางนี่ค่ะ
นะเคยหมดเดือนเด้อปิดหน้าอย่างนี่เดือนหน้าว่ะ เดือนหน้าก็ปิดหน้ายางแล้วได้ขีดเดี๋ยวออกตั้งแต่ซองเทื่อแล้วก็หมดแล้วบัดนี้
หมายความว่าจั่งใดยาม
เพราะว่ามันต้องปิดหน้ายางแล้วเด้เพราะว่ายางมันเริ่มแห้งเริ่มตายเด้
อ๋อแล้วบ่กรีด
อันเดือนหนึ่งฮอดเดือนสี่ปิดหน้ายางเดือนสี่เดือนห้าปิดหน้ายางเดือนสี่ปิดหน้ายางเดือนห้าเริ่มกรีดมือเพราะว่าเราต้องพักหน้ายางมันแดงเราบ่ได้กรีดตลอดปีเด้
อ่า เออให้มันนั่นฟื้นฟูตัวเองสิวะ
แม่นถ้ายามแล้งจั่งซี้น่ะอากาศตอนฮอดยามเดือนสี่นี่อากาศมันก็สิเริ่มร้อนมันก็เริ่มยางบ่ออกแล้ว
อืมเนี่ย
อัน เย็นเออมันยางนี่มันต้องการอากาศเย็นเดะ
ว่า
เออถ้าอากาศเย็นเท่าเด้อยางแฮ่งสิออกเท่านั้น
แสดงว่าบ้านเอื้อยใช้บ่ได้
ต้องกรีดกลางคืนต้องกรีดกลางคืนกลางคืนที่อัน เนาะเย็นๆนะประมาณ1 โมง 2 โมงอะนะต้องลุกมากรีดกลางคืนแล้วบ่ได้กรีดตอนสวยเด้
อืม โอ้
เพราะว่ามันต้องการอากาศเย็นถ้าอากาศเย็นแล้วยางมันออกคันถ้าตื่นเช้ามาแล้วเริ่มอันตะเวนออกอะนะมันเริ่มอากาศอันอบอุ่นแล้วยางมันก็บ่ออกเลย
อืม
แล้วก็เดือนหนึ่งนี่เริ่มปิดเดือนหนึ่งนี่ขีดด้วยเดือนแล้วก็เดือน2เดือน3เดือน4ก็ต้องปิดหน้ายางแหละเดือน2เดือน3เดือน 4ปิดหน้ายางเดือน5ก็ยังปิดบางคนก็เปิดบางคนก็ยังปิดบางคนก็เริ่มอันเปิดเดือน6แต่ว่าตอนยามฝนนี่ยามเดือน6เดือน7เดือน8เดือน9เดือนนี้มันสิมีข้อเสียคืออันฝนตกแล้วมันสิมักลาดแล้วว่าปีนี้ลมกับอายว่าสิไปซื้อหมวกมาให้มันใส่นะต้นยางนี่ต้นยางนี่พันปลายต้นนี่ซื้อหมวกมาใส่สวนยางนะ
อืม อืม ฮะ ซื้อหมวกมาใส่
ใส่นี่มันนี่นะ อ้อมต้นนี่นะเพื่อแบบเวลาฝนตกมาฮอดยามฝนกรีดแล้วบ่ให้น้ำ
เออ เออ
อันนี้หั้นนะ
เออ
มันลุใส่สวนยางน้ำยางนะ อ้ายสั่ง
อ๋อมันมีหมวกอีบ่
แม่นะมีหมวกของมัน
เมื่อคนหลายคนมาก็บ่ย้าน
บ่ให้ฝนลาด
เด้ตัวนั้นก็ยังอยู่
เออเอาไปก่อนนะ
เอ้ย คือบ่ห้ามใส่น้องใส่อู
เหม็น
มิน
กันถ้าดูเครื่องนี่มาอยากห้ามซะอยู่มันเหม็นนะ
<laughs>
บ่คันว่า
มินแฮง
ปกติหันคันมาอันกรีดแท้ๆหัน
นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็แบบ ครั้งทำอิฐที่ทิพย์เคยเห็นแบบอันกรีดยางเนาะเพราะว่าอยู่บ้านบ่มีไผเฮ็ดแล้วก็บ่เคยอันเคยเบิ่งข่าวๆอยู่ในอัน
อยู่พี่ อยู่พี่อาชีพอันประชาชนอยู่ลองสานีเฮ็ดสวนยาง
ใน YouTube ในคลิปอีหยังเนี่ย หากบ่ได้แบบว่า เบิ่ง แบบเข้าใจละเอียด
เออ
อือเราเบิ่งผ่านๆหั้นนะ
อันนี้ขึ้นไปเทิงบ่อีกได้ย่างไปบ่
โอ้เอื้อยย้านเอื้อยย้านบ่ได้ดอกเอื้อยย้านล้มเกิบเนี่ยต้องได้เปลี่ยนเกิบใหม่
ย่างมาลงบ่ อันนี้เที่ยงน้อย
<laughs> รู้สึกว่าสิล้มดู๋ๆอันกับเกิบเนี่ย
อันนี้นะไม้อันเนี้ยอัน
อืม ฮะ
ลูกดีดีเด้ดังไป
เอ๊ะอันโอ้บ่แม่นมันมีอิหยังหญ้าลีแพบ่แถวสวนนี่เนาะมีบ่
มี หลายเลยอยู่แคมมันนั่นเนี่ย
อัน เออเอื้อยก็บ่เคยเห็นอันตัวแบบว่า
บ่เคยว่ะ
เห็นอันที่แต่ว่าบ่เคยเห็นแบบมันเกิดธรรมชาติจังซี้นะ
เนี่ยมันอยู่แคมนี่นะจื้อได้
ซะ
แคมอันมันมักอยู่เกิดแคมห้วยเด้
อืม
มื้อแลงอัน
โอ้อันนี้แม่นอิหยังอูอันนี้ที่น้ำกรดเอามาใส่นะ
เออนี่ อันนี้สิอันเก็บอันนี้เมื่อไปจูดอยู่เฮือนอยู่เพราะว่าจะบ่จูดอยู่สวนยางนี้เพราะว่ามันสิอันนี้อยู่สวนยางเขาบ่ให้จูดอันเดียวใส่ในสวนยาง
อืม
แล้วเมื่อสิเก็บดูสิเก็บแล้วสิเอาไปจูดอยู่เฮือนหรือว่าไปไว้เฮือนพุ่น
เอออันนี้น้ำส้มที่หยอดนะ
เออ มันอันมีน้ำตุกอันนี้เด้ตุกสีเหลืองๆนี่เด้ ตุกสีเหลือง
เขาเอิ้นว่าน้ำกันติอันนี้น่ะ
จากน้ำมันเดี๋ยวบ่ฮู้แต่ว่าเขาเอิ้นน้ำส้มบ้านเฮา
อืม
อ่านเบิ่งดูเขาจะว่า
กรดที่ใช้ในอุตสาหกรรมยางพาราแข็งตัวเร็วหน้าน้ำหนักดี
กำยางพารา เอออันยางนี่ส่วนหลายคนบ้านเฮาเขาใช้เป็นยางก้อนเพื่อแบบว่าการเก็บรักษาหรือว่าการแบบว่าอันเดอหั้นน่ะมันง่ายสินะยางอันนี้น่ะตุกน้ำอันนี้ตุกนึงนี่น่ะน้ำอันนี้ตุกนึงอันนี้น่ะต่อน้ำ20
อืม อืม
ลิตร
เออ
ต่อน้ำ20 ลิตรเทื่อนึงนะ
แล้วเอาไปหยอด
เออแล้วก็ใส่ไห้ใส่แนวนี้แล้วก็เฮ็ดอันเอาท่อดูดมาแนวนี้แล้วก็สมมุติว่าขีดยางเนาะ
อืม
สมมุติว่าขีดยางอันนี้แม่นอันนี้อันไม้ค้นอันนี้นะ อันนี้อันไม้ข
คนหยัง
นยางพาราเด้สมมุติเนาะสมมุติว่าอันนี้มียางพาราเนาะมียางพาราอยู่เนาะ
อืมโอ้
เฮาก็
เราสิไปหยอดจั่งซี้
เออบีบอันนี้แล้วเฮาก็คนคนอันคนน้ำนี่กับยางพาราให้มันเข้ากันแล้วมันก็สิแข็ง
เออแสดงว่าต้องหยอดทุกมื้อ
ยอดทุกมื้อ
อ๋อ
ตุกฮะ ตุกกับอ้ายได้มาหยอดอันเวลาพ่อคิดแล้วพ่อคิดตอนเช้าแล้วพ่อไปเวียกหลังจากนั้นตุกกะ
อืม
กับอ้ายเลิกโรงเรียนมาแล้วก็มาเลิกโรงเรียนตอนสายกินข้าวหั้นนะกินข้าวแล้วแล้วฟ้าวมาหยอดยางหมดนี้แล้วก็ไปโรงเรียน
อืมๆ ป๊าแล้วมันสิแล้วทันบ่หยอด
ก็ทันก็ฟ้าวเฮ็ดก็ไป
ป๊ามันหลายเดะ
เอาก็เทื่องกันได้ก็แล่นๆๆๆยอด
ป๊า
แต่ก่อนเราเคยไป
อยู่เทิงนี่หลายบ่นี่
เออก็มีก็ขึ้นไปพู้นแหละแต่ก่อนที่เราเคยไปอยู่ไทยนำพ่อน้องตุ๊ก
อืม
กับอันแม่น้องตุ๊กนี่แหละอยู่บึงกาฬตอนนั้นเคยไป
อืม
เพิ่นไปรับจ้างกรีดยาง3,000ต้น3,000ต้นก็ประมาณ9เฮกตาร์เนาะเฮกตาร์หนึ่งเฮก3,000ต้นก็ยัง3เฮกตาร์แล้วเนาะ
อืม
อัน3,000ต้นก็ประมาณ9เฮกตาร์กับตุ๊กนี่แหละกับอ้ายตุ๊กแหละยอดยางแล่นเออ
พู้นน่ะตุกอยู่กับพู้น
นำนี่ละนำไปเก็บเทื่อละอัน
อืม โอ้แล้วพอเพิ่นเมื่อแล้ววะนี่
บ่ขึ้นไปเก็บเทิงพู้นอีก
เออ
เด้ๆมาฮอดนี่ละอีกหน่อยหนึ่งก็แล้วละ นี่ตุ๊กก็ฮอดนั่นละอีก2แถวก็แล้ว
โอ้เออเริ่มเก็บแต่ ทางลงมาทางนี้แล้วเก็บแต่พี่ขึ้นมา
เออตุ๊กแล้วเก็บแต่ลุ่มไปเพิ่นพ่อแล้วเก็บแต่เทิงลงมา
เออ
อ้ายน้องตุ๊กก็ไปเก็บยางอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าอ้ายน้องตุ๊กรับกรีดยางของพ่อน้องรถและได้ก็แบ่งครึ่งกันแนวนี้แหละ
เออ
หาแท้หาว่า <laughs> วันนั้นก็ยังแบบพอจะได้อยู่ได้กิน
<chuckles> เออคันหาบ่จ่ายก็สิไล่
เออคัน
<chuckles> นี่หาเราก็จ่ายเด้
เอาแนวอันนั้นเด้เราก็ค่าใช้จ่ายก็หลายเด้
เออโอ้
คันบ่หาก็พันแฮ่งบ่มีซั้นใด
อันนี้นี่เริ่มกรีดมาเท่าใดก็จักปีแล้วก็
3ปีนี้ปีที่ 3
แสดงว่าอันนี้จุดที่หนึ่งแม่นบ่นี่
เออ
อ่ะจุด3 ปีที่แล้วว่ะ
เออ
โอ้แล้วก็อันนี้เด้
ปีที่ 1ก็ประมาณนี้ ปีหนึ่งก็ประมาณนี้ประมาณนี้แหละ2ปีก็ประมาณนี้ปีที่3 ก็ประมาณนี้
อืม โอ้แล้วอันการกรีดนี่มันต้องกำหนดว่า เพียงส่ำนี้ลงมาบ่
บ่มันก็แล้วแต่
หรือว่าแนวใดหรือว่าเราอยากกรีดสูงก็ได้
อยู่สูงก็ได้สูงเขาอยากเฮ็ดสูงก็ได้สิเป็นนั่นเด้อมันสิสูงก็สิขึ้นเทิงอะ
อืม <chuckles> เรียนลงมาเลยเออ
บางคนเขาเจ้าสูงเขาเจ้าก็เอาพี่ได้เห็นเขาเจ้าขีด
เออ
พี่ได้ ขีดไปพี่
เออมีดกรีดแม่นโตที่อันนั้นคนทำอิฐเอามาให้แม่นบ่
เอออันนั้นแม่นอันนั้นเกี่ยว
มีดเจาะ
เอาอัน
เคี่ยวเอานี่ซื่อๆเออ
เกี่ยวเอานี่ซื่อมีกรีดนะเคยบ่ได้เอามานำที่นี่ บ่ได้เอามาเนาะ
อันนี้บ่อนพัก
เพิ่นเอาไว้โอ๊ยเพิ่นบ่ได้เอามานำ
ผ้าอาศัย
เพิ่นเอาไว้อันเฮือนเพราะว่ามีกรีดยางมันสำคัญเดะแบบ
อืม เออ นี่เนาะทุกคน <laughs> เลาะสวนยางพารา
ก่อนสิได้อันนี้นะกับอีแม่โอ้มาเสียยาวแท้ว่าก่อนสิใหญ่ซำนี้ก่อนสิแบบได้ส่วนซำนี้
โอ้มีจังซี่ก็ดีได้เนาะ อืม
เขาเจ้าเคยมาถามซื้อ
อันนี้เป็นดินสุโตมติ
แม่นแม่น
โอ้ลายได้นี่ ผู้ใดเป็นเคยหลงซ่านนี่โอ้สบาย
โอ้
<laughs> โชคดีได้นี่มีธุรกิจส่วนตัวแล้ว
ธุรกิจส่วนตัวว่าซั่น พอแต่แบบเดือนหนึ่งกะ15มื้อกะจะได้อยู่ประมาณ ตก
อือหือ
เดือน15มื้อจะได้อยู่ประมาณ3ล้าน3 ล้านนี่ปันกันก็ได้คนละล้านห้า
อืม 3 ล้าน 3 ล้านก็ประมาณ10,000เนาะ
เออได้ประมาณ15มื้อได้10,000แต่ว่ามื้อหนึ่งก็ต้องมาปันกันก็ได้คนละประมาณ5,000เนาะ
อ่า อ่า
5,000แล้วทีนี้อันหมดเดือนก็ได้ประมาณ20,000ปันกันก็เดือนหนึ่งกับพ่อน้องตุ๊กแม่กับอันแม่น้องอูกับพ่อน้องตุ๊กปันกันก็ได้ตกประมาณคนละหมื่นประมาณนี้
อือฮึแต่ว่าอันใครเนี่ยเนาะคือแบบ
แต่ก็พอ
บอนอันนั้นบอนได้ที่เขาเริ่มเฮ็ดยางหรือว่าปลูกยางบ่อนนั้นก็ต้องมีบ่อนรองรับ
แม่นมันใคร
คือบ้านเอื้อยจั่งซี้นะ
แต่มันมีบ่อนรองรับซื้อ
เออ
มันถ้าบ่มีบ่อนรองรับซื้อเขาก็บ่สามารถที่แบบขีดได้ปลูกได้คือกัน เพราะมันโรงงานที่เขารับซื้อมันอยู่ใกล้
อืม นั่นแหละ
อันตัวนั้นน่ะแต่ว่าเขาเจ้ามีบริษัทอยู่ใน
อืม
ล้องซานนี้รับซื้อหั้นนะแล้วเอาไปส่งอยู่โรงงานตัวนั้นต่อเขาเจ้าก็สิกินกำไรประมาณ1,500แต่อาศัยเอาหลายหั้นนะ
เออนั่นแหละ
มันก็ได้หลายงวดหนึ่งก็ เขาเจ้าก็ผู้รับซื้อเขาเจ้าก็ได้หลาย
เออ นั่นแหละมันต้องมีบ่อนรองรับซื้ออันนี้มันมีตลาดเนาะมันถึง
แม่นเฮาสิ เฮ็ดหยังก็ยากคันเฮาบ่มีบ่อนรองรับซื้อนี่ก็คือ
ไปบ่รอด
เก่า
<laughs> โอ้กวางใหญ่เด้นี่อันนี้นะ3 เฮกตาร์แม่นบ่ เพิ่นกับพ่อเนาะตุกกับพ่อช่วยกันเก็บ อันนี้ก็คือพามาเบิ่งสวนยางบ่ฮู้ว่าพาให้มาเบิ่งแต่ว่าที่เพิ่นอยากมาเบิ่งเนาะบ่เคยเห็นกะสิจบคลิปไว้เท่านี้เนาะท่านผู้ชมกะสิเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะนี่ <laughs> อันนี้กำลังเก็บ อันนั้นเบิ่งน้องตุ๊กเก็บแต่กินแห้งๆเนาะ
สุดยอดเลย
สุดยอดกะสิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะขอบคุณหลายๆทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ใส่ทิปมาโดยตลอดเนาะเบิ่งโฆษณาแบบว่าคาม
ตอนแลง7 โมง 6 โมงไปเออ7 โมงนะ ไปไล่สดอยู่เฮือนเด้อ ไปไล่สดนำไอ้ทิพย์แล้วก็มีข้าวแฟดแด่
กะ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย
เนี่ยนานี่เพนะ บ๊ายบาย
ใช่
ตุ๊กบ๊ายบาย
บ๊ายบาย